พระวาจาประจำวันอังคารที่ สี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ห้า เทศกาลปัสกา บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก ในเวลานั้น ชาวยิวบางคนมาจากเมืองอันทิโอกและเมืองอิโคนิยุม เกลี้ยกล่อมประชาชนให้เป็นฝ่ายของตนได้ เขาเหล่านั้นใช้ก้อนหินขว้างเปาโล แล้วลากออกไปนอกเมือง เพราะคิดว่าเปาโลตายแล้ว บรรดาศิษย์มาห้อมล้อมเขา เปาโลลุกขึ้น เข้าไปในเมือง วันรุ่งขึ้น เปาโลก็ออกเดินทางกับบานาบัสไปยังเมืองเดอร์บี ทั้งสองคนประกาศข่าวดีที่เมืองนั้น ได้ศิษย์เป็นจำนวนมาก แล้วจึงกลับไปเมืองลิสตรา เมืองอิโคนิยุม และเมืองอันทิโอกแห่งแคว้นปิซีเดีย เขาทั้งสองคนให้กำลังใจบรรดาศิษย์ ตักเตือนให้มั่นคงอยู่ในความเชื่อ พูดว่า พวกเราจำเป็นต้องฟันฝ่าความทุกข์ยากเป็นอันมาก จึงจะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าได้ เปาโลและบานาบัสแต่งตั้งผู้อาวุโสในกลุ่มคริสตชนแต่ละกลุ่ม เขาอธิษฐานภาวนาพร้อมกับจำศีลอดอาหาร แล้วฝากบรรดาผู้อาวุโสเหล่านี้ไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเขาทั้งหลายมีความเชื่อ ทั้งสองคนเดินทางผ่านแคว้นปิซิเดีย มาถึงแคว้นปัมฟีเลีย ประกาศพระวาจาที่เมืองเปอร์กา แล้วจึงไปยังเมืองอัตตาเลีย จากนั้นเขาลงเรือกลับไปยังเมืองอันทิโอกแห่งซีเรีย ก่อนที่เขาทั้งสองคนจะออกเดินทางจากเมืองอันทิโอก บรรดาคริสตชนเคยฝากเขาไว้กับพระหรรษทานของพระเจ้า เพื่องานที่เขาเพิ่งทำสำเร็จ เมื่อไปถึง เปาโลและบานาบัสก็เรียกประชุมกลุ่มคริสตชน เล่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำ โดยผ่านตนว่า พระเจ้าทรงเปิดประตูแห่งความเชื่อให้คนต่างศาสนา เขาทั้งสองคนพักอยู่กับบรรดาศิษย์เป็นเวลานาน พระวรสารบุญยร เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เรามอบสันติสุขไว้ให้ท่านทั้งหลาย เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน เราให้สันติสุขแก่ท่าน ไม่เหมือนที่โลกให้ ใจของท่านอย่าหวั่นไหว หรือมีความกลัวเลย ท่านได้ยินที่เราบอกกับท่านแล้วว่า เรากำลังจะไป และเราจะกลับมาหาท่านทั้งหลาย ถ้าท่านรักเรา ท่านคงยินดีที่เรากำลังไปเฝ้าพระบิดา เพราะพระบิดาทรงยิ่งใหญ่กว่าเรา และบัดนี้เราได้บอกท่านทั้งหลายก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้น เพื่อว่าเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วท่านจะเชื่อ เราจะพูดกับท่านต่อไปอีกไม่นาน เพราะซาตานเจ้านายแห่งโลกนี้กำลังมา มันไม่มีอำนาจใดเหนือเรา แต่โลกจะต้องรู้ว่าเรารักพระบิดา และรู้ว่าพระบิดาทรงบัญชาให้เราทำอย่างไร เราก็ทำอย่างนั้น ข้อคิด มรดกชิ้นสุดท้ายที่พระเยซูเจ้าทรงมอบแก่เรา ก่อนจากโลกนี้ไปคือสันติสุข แต่สันติสุขของพระองค์ไม่เหมือนที่โลกให้ เพราะสิ่งที่โลกหยิบยื่นให้คือการหนีปัญหา แต่สันติสุขของพระองค์อยู่ที่การฟันฝ่าปัญหา ดังที่นักบุญเปาโลกล่าวว่า พวกเราจำเป็นต้องฟันฝ่าความทุกข์ยากเป็นอันมาก จึงจะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้น จงฟันฝ่าและอย่ากลัวที่จะทำให้โลกรู้ว่าเรารักพระเยซูเจ้า และรู้ว่าพระองค์ทรงบัญชาให้เราทำอย่างไร เราก็ทำอย่างนั้น ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด